สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โอกาสทองถึงเดือนเมษายน ท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษ เปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะคะเรามาเจาะลึกดวงรายละเอียดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะ ดวงชะตาของท่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงระยะเวลาค่ะ โดยแบ่งเป็นช่วง สี่ เดือนแรกของปี ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของชาวราศีเมษโดดเด่นติดท็อปทรีเลยนะคะ เป็นราศีดวงดีมากที่สุด ช่วงเวลาที่ดวงดีจะคิดจะทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังไปซะทุกอย่าง หากอยากจะทำอะไรก็ต้องรีบๆเลยค่ะ ให้ลงมือทำในช่วง สี่ เดือนแรกที่ดวงชะตาดีนะคะ เพราะถ้าผ่านช่วงที่ดวงดีไปแล้ว สิ่งที่ทำก็ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ แต่ก็จะเหนื่อยแล้วก็ใช้เวลามากหน่อยเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากไปนะคะ เมื่อรู้ว่าช่วงแรกๆของปีถือว่าดวงดีมากเลยนะคะ การงานมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกล ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้แบบไม่ยากเย็น พอเข้าสู่เดือนพฤษภาคม ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ การงานเริ่มมีโจทย์ยากๆเข้ามา ความเหนื่อยก็จะมาแบบจัดเต็ม งานหนักเข้ามาแบบไม่มีปราณีเลยนะคะ ดวงมีเกณฑ์เจองานหิน งานยาก งานท้าทาย ขีดจำกัดความสามารถมากๆ แม้ว่าจะทำให้เกือบหมดพลัง แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยสองมือของตัวคุณเองค่ะ แม้ว่าจะไม่มีคนสนับสนุนอย่างเป็นทางการ แต่ก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ดวงพื้นฐานการเงินค่อนข้างดีค่ะ ชาวราศีเมษเป็นคนหาเงินเก่ง ทั้งยังฉลาดในการลงทุนอีกด้วยค่ะ มีความสามารถในด้านการจัดการการเงินและการลงทุนได้เป็นอย่างดี จึงทำให้เงินในกระเป๋างอกเงย แล้วที่สำคัญนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ โชคทางการเงินจะเป็นของคุณค่ะ แต่จะเก็บเงินไม่อยู่ เพราะว่าเงินเข้ามาก ก็มักจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่เสมอ ขอแนะนำให้วางแผนการเงินให้ดีๆ หรือจะวางแผนเป็นการซื้อทรัพย์สินก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ชีวิตของท่านที่เกิดราศีเมษเจออะไรมาเยอะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตถือว่าดีขึ้นค่ะ ดวงมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภ โดยเฉพาะโชคลาภที่มาจากการทำงาน บอกเลยว่ามีโอกาสได้แบบเต็มที่ ส่วนโชคลาภจากทางอื่นๆ ก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะการลงทุนแบบระยะยาวจะให้ผลตอบแทนที่ดี ส่วนสายซิ่งที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวง เป็นนักเทรดนะคะ ก็มีโอกาสจะได้ผลตอบแทนที่ดี แม้ว่าจะเล็กน้อย แต่ก็ทำให้ชื่นใจมากๆค่ะ ใครมีคู่แล้วนะคะ ขอให้แบ่งเวลาใส่ใจคนข้างกายให้มากขึ้น เพราะการที่ต้องจัดการงานหนักๆ แถมวุ่นวายกับหน้าที่หลายๆอย่างจนไม่มีเวลาให้คนรัก จะส่งผลกระทบให้ค่อยๆห่างเหินจากคนรัก ทีละนิดโดยไม่รู้ตัว แต่ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรรุนแรงแน่นอนนะคะ ส่วนใครโสดอยู่ โดยรวมถือว่าดีขึ้นมากๆในเรื่องของความรัก เป็นช่วงเวลาที่จะได้พบรักครั้งใหม่ หากลองเปิดใจสักครั้งหนึ่ง รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะใครที่โสดมานาน จะมีโอกาสได้พบรักที่ตามหามานานด้วยนะคะ สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่มีประเด็นอะไรให้ต้องหนักใจค่ะ แต่ยุคนี้สมัยนี้เรื่องที่ต้องระวังให้มากๆก็คือ เรื่องติดต่อ โรคติดต่อทางเดินหายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือว่าเชื้อโรคก็ต้องระวังเอาไว้ก่อน หากจะให้ดีก็ควรป้องกันร่างกายไว้ให้ดีๆ หมั่นดูแลสุขภาพให้ฟิตอยู่เสมอ แค่นี้ก็ปลอดภัยสบายใจหายห่วงแล้วล่ะค่ะ ดวงพื้นฐานการเงินค่อนข้างดีนะคะ ชาวราศีเมษเป็นคนหาเงินเก่ง แล้วก็ยังฉลาดในการลงทุนด้วยค่ะ มีความสามารถในด้านการจัดการการเงินและการลงทุนได้เป็นอย่างดี จึงทำให้กระเป๋างอกเงยมากขึ้นเรื่อยๆ ดวงการเงินถือว่าดีมากๆ หากอยากลงทุนแนะนำให้เน้นเรื่องของการลงทุนแบบระยะยาว จะปลอดภัยและมีโอกาสได้ผลตอบแทนมากที่สุดค่ะ หากใครที่ทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ล้วนดีทั่วหน้าค่ะ มีโอกาสจะได้ผลประกอบการที่ดี เห็นตัวเลขเราชื่นใจแน่นอน ช่วงสี่เดือนแรกของปีถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ ธุรกิจการค้าก้าวหน้ามั่นคง มีโอกาสขยับขยายกิจการ หรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการทำงาน เพื่อให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ที่เห็นเด่นๆเลยก็คือ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ชาวราศีเมษที่เป็นคนทำธุรกิจการค้าจะเหนื่อยมากขึ้น เพราะภาระการงานที่หนักแบบสุดยอด แต่บอกเลยว่าผลตอบแทนที่ได้มานั้นก็ดีแบบสุดยอดเช่นเดียวกันค่ะ อุปสรรคของชาวราศีเมษนั้นก็คือจิตใจของตัวท่านเองนะคะ บางทีก็จะรู้สึกท้อแท้ เหนื่อยล้า ถอดใจ เพราะว่าเจอปัญหาบางอย่าง แต่ขอให้สู้ต่อไปค่ะ เพราะความสำเร็จรออยู่ตรงหน้า ขอเพียงอดทน อดใจ รับรองว่าสิ่งที่ปรารถนาจะกลายเป็นความจริงแน่นอนค่ะ ขอให้มั่นใจในความสามารถเข้าไว้ เพราะว่าเป็นคนเก่ง แล้วก็มีประสบการณ์ ย่อมผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะ สำหรับสีมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากอยากเสริมดวงด้านการงาน ให้ใช้สีชมพูอ่อนหรือว่าสีม่วงก็ได้นะคะ หากอยากเสริมดวงด้านการเงิน ให้ใช้สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินก็ได้ค่ะ หากอยากเสริมด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ให้ใส่สีแดงนะคะ สำหรับชาวราศีเมษท่านไหนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ ดวงชะตาดีตลอดปี มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ จึงทำให้ไม่มีปัญหาทุกข์ร้อนเรื่องเงินค่ะ ชาวราศีเมษที่เกิดวันจันทร์ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงาม ความสำเร็จค่อยๆปรากฏให้เห็นทีละนิด หลังจากที่ต้องเหน็ดเหนื่อยมานานนะคะ สำหรับชาวราศีเมษที่เกิดวันอังคาร มีโอกาสได้รายได้จากหลากหลายช่องทาง แม้ว่าจะไม่มากแต่ก็เป็นการปูทางการสร้างรายได้ที่ดีในอนาคตค่ะ หากเกิดวันพุธกลางวัน ดวงชะตาโดยรวมดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆ ไม่มีเรื่องหนักใจเหมือนเมื่อก่อนค่ะ หากเกิดวันพุธกลางคืน โดยรวมถือว่าดี โดยเฉพาะเรื่องการเงินดีมากๆค่ะ หมุนเวียนการเงินมีเสถียรภาพมากๆ แถมยังมีโอกาสได้รายได้จากหลากหลายช่องทางอีกด้วยนะคะ หากเกิดในวันพฤหัสบดีคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ที่ผ่านมาเหนื่อยเท่าไหร่ ก็จะได้รับความสำเร็จสองเท่าเลยนะคะ หากเกิดในวันศุกร์ค่ะ กำลังจะมีโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามาในชีวิต ขอเพียงเปิดใจและทำทุกอย่างให้เต็มที่ รับรองว่าผลลัพธ์ดีแน่นอนค่ะ หากเกิดในวันเสาร์ สิ่งไหนที่เคยทำให้ทุกข์ใจ สิ่งนั้นจะเริ่มค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ความสำเร็จเกิดง่ายมากขึ้นด้วยนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมษถือว่าดีมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมามากแล้วค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีมากๆ ขอแนะนำให้ไปไหว้พระนอนองค์ใหญ่ เหตุผลเพราะว่าดาวประจำตัวของชาวราศีเมษคือดาวอังคาร และพระนอนตามหลักโหราศาสตร์คือดาวอังคาร เน้นไปไหว้พระนอนองค์ใหญ่จะดีมากๆค่ะ พระนอนที่จะแนะนำให้ไปไหว้ก็มีหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นที่วัดโพ วัดพระนอนจากศรีวรวิหารจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้ ไปไหว้แล้วถือว่าเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตอย่างยิ่งเลยนะคะ สำหรับเลขมงคลสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ หนึ่ง สาม และ หก ค่ะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ ขอแนะนำให้หมั่นทำบุญบ่อยๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสัตว์ หากบางวันงดทานเนื้อสัตว์บ้าง ก็จะดีมากๆค่ะ หรือว่างดทานเป็นบางมื้อก็ได้ ถ้าใครที่อดไม่ได้จริงๆ จะทานเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนเนื้อสัตว์ทดแทนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้ามีเวลาอาจจะนำอาหารสัตว์ไปบริจาคตามมูลนิธิสงเคราะห์สัตว์สักหน่อย ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และแล้วก็มาถึงเรื่องไอเทมเสริมดวงกันหน่อยค่ะ ความสว่างเป็นสิ่งสำคัญกับชาวราศีเมษมากๆนะคะ เรียกว่าดวงมาพร้อมกับความสว่าง หากบ้านสว่างก็บอกเลยว่าความสำเร็จปรากฏมาครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นควรทำบ้านหรือว่าออฟฟิศให้สว่างเข้าไว้ จะเพิ่มเป็นโคมไฟสวยๆบนโต๊ะก็ได้ หรือจะไปปรับหลอดไฟเพิ่มวัตต์ให้มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพลังหยางในทางฮวงจุ้ย ทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีปีใหม่ท่านที่เกิดราศีเมษ รวยๆ ปังๆ เฮงๆ กันทุกคนตลอดทั้งปีเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ